วันนี้อากาศยามเช้านะครับ แอดตื่นจากบ้านพักนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไป หาขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ เช้านี้ เดี๋ยวเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ตามไปรับชมกับแอดกันนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราช บางบำรุนะครับ อันนี้บริเวณชุมชนบ้านเมงนะครับ ที่อยู่คู่กับทางรถไฟสายใต้มายาวนานนะ เป็นร้อยปีนะครับ นี่ร้านโจ๊กประจำหมู่บ้านที่อร่อยที่สุดนะครับ เป็นโจ๊กอร่อยมากๆนะครับ แอดทานโจ๊กมาในตลาดบ้านโป่งนะครับ ก็สู้ร้านนี้ไม่ได้จริงๆครับ ครับ ตอนนี้แอดมาถึงบริเวณจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ ของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้จุดตัดวางทางคู่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมขบวนด่วนที่ แปดสิบหก กันครับ
ด่วนขบวนที่แปดหกนะครับต้นทางนครศรีธรรมราชต้นปลายทางสถานีบางบำรุนะครับโต๊ะสารมีส่วนโดยสารเมื่อได้โปรดเตรียมสิ่งของทำร้ายของท่านรอรับการโดยสารที่ชั้นชาลาที่หนึ่งนะครับชั้นสามอยู่สามตู้ท้ายนะครับเดินเลยหัวปลายมันโป่งทางทิศใต้นะครับไปประมาณหกสิบเมตรครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมาถึงสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมขบวนด่วนที่ แปดสิบหก กันครับ ครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราช ปลายทางบางบำรุนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเลยนะครับ ส่วนใหญ่ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ จะมาถึงบ้านโป่งประมาณ หกนาฬิกาสิบนาทีทุกวันนะครับ ฮิตาชิแน่นอนนะครับ เสียงหวีด นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับทำขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพครับ ตอนนี้สะพานพระรามหกชำรุดนะครับ ปลายทางแค่บางบำรุนะครับ
ที่เหลือต้องทำอยู่บ้านโป่งผู้โดยสารมีความออกจากที่มองทางของตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำสิ่งสวาที่เหลือเรียบร้อยนะครับ รถสายเส้นชานชาลาในนะครับรถ ตรงนะครับรถแห่ตรงนะครับต้นทางนครศรีธรรมราชต้นปลายทางสถานี บางบำรุครับ
ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับ เคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ ที่มีการขุด เพื่อวางทางคู่นะครับตอนนี้ทางวางเสร็จแล้วนะครับ จุดตัดทางด้านเหนือก็ถูกเปิดใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบหกนะครับกำลังเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สมกับเป็นขบวนด่วนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ